สวัสดีค่ะนวลโนนะคะ เอ่อนวลโนเป็นนักเรียนใหม่ฝากเนื้อฝากตัวเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ
โนโนเป็นอะไรกับแนนโนคะ
อ๋อนวลโนเป็นพี่สาวข้างบ้านของแนนโนค่ะ
แล้ววันนี้นวลโนมาทำอะไรคะ
นวลโนจะมาเชิญชวนเพื่อนๆระดับม สอง นะครับเข้าเรียนออนไลน์กันค่ะโดยที่เพื่อนๆจะมีรายวิชาต่างๆมาเรียนมากมายเลยนะคะและที่สำคัญแนนโนเนี่ยเอ้ยนวลโนเนี่ยต้องการให้เพื่อนๆม สอง เข้าเรียนกันทุกคนด้วยนะคะ แล้วแนนโนจะต้องเข้ามาเรียนไหมคะ
เข้าเรียนค่ะ
แล้วแนนโนจะต้องทำยังไงคะถึงเข้าเรียนได้ค่ะ
เดี๋ยวนี้จะให้เจ้านายเป็นคนให้ข้อมูลนะคะ เจ้านาย เจ้านาย
ครับ อ่าเราจะเรียนกันนะครับ เริ่มวันจันทร์ที่ สิบสี่ นี้นะครับ เราจะเรียนกันวันละ สี่ วิชานะครับ เริ่มตอน เก้าโมงนะครับ เรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ โดยการเรียนนั้นน่ะเราจะเน้นการเรียนแบบปรับพื้นฐานนะครับ เพื่ออ่าเพื่อนักเรียนเนี่ยทบทวนความรู้เดิมก่อนนะครับ